สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา วันนี้เป็นวันพุธที่ 12 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นวันพุธที่ 12 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้มีทั้ง สปป.ลาว มีทั้งรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้ลาววันจันทร์บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นวันสำคัญของวันประเทศลาว หรือว่าวันชาติลาว อันนี้แม่ครัวก็บ่รู้คือกันเนาะ <laughs> ได้ยินแต่ว่าเพิ่นบ่ออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เป็นวันหยังก็ตามคือมื้อนี้มา สำหรับผู้อยู่ในบ้านแม่ครัว วันเสาร์วันอาทิตย์เล่นเบาๆ จักหน่อยคือฮานอย งวดที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ว่าหั้นหลุดสองมื้อต่อกัน แต่วันธรรมดาเดินยาวพี่น้อง ฮานอย สังเกตเบิ่งวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลุด จันทร์อังคารเข้าต่อ สำหรับสายวิ่งสายรูดนี่ สายรูดนี่บ่ผิดหวังเด้อ เข้ามื้อละสองน้อยสามน้อย โตรูดเนาะพี่น้องเนาะ โตเจาะกะบ่หลุด มื้อละน้อยสองน้อย สำหรับฮานอยในบ้านแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวบ่ค่อยจะออกคลิปดอกพี่น้อง ฮานอย เพราะแฟนคลับฮานอยก็คือสิบ่หลาย แต่ว่าไผสนใจอยากรวยอยากมีกินมีใช้ไปมื้อๆ ก็คือเข้าในบ้านแม่ครัวเด้อค่ะ เข้ามาในกลุ่มของแม่ครัว กลุ่มเขาแบบใด หลายคนเข้าบ่เป็น หลายคนสงสัย ทักไลน์เข้ามาเบอร์แม่ครัวเลยค่ะพี่น้อง 098 192 7925 นี่คือเบอร์ทักไลน์ เบอร์ทักไลน์กันเข้ามาบอกว่าอยากเข้ากลุ่ม แม่ครัวก็สิเชิญเข้าในกลุ่ม เพราะว่าเข้าด้วยตัวเองบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องเป็นแม่ครัวเป็นผู้ดึงเข้าค่อยจะได้เด้อ อ่ะ เข้าใจตามนี้เนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนา แม่ครัวก็ยังออกให้เห็น แต่ว่าฮานอยสิเป็นบางมื้อเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี้ก็เข้า 57 ตรงๆ แต่ว่าตัวรูดเข้าสามน้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวรูดเข้าสามน้อย เพราะว่าวิ่ง 4 กับ 5 จับไปที่ตัวเจาะไปที่ 57 สำหรับฮานอย ตัวรูดเข้า 35 35 สองครั้งเมื่อคืนนี้ อ่ะ นะ สนนะติดตาม มีใส่มีกินไปวันๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ รวยรายวันเพิ่นว่า <laughs> <laughs> มีใส่มีกินมีท่านไปมือๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวสิมาออกคลิปไผ ส่องแม่ครัวแม่ครัวขอขอบคุณขอบคุณ สำหรับอาจารย์ที่เพิ่นเห็นความสำคัญของแม่ครัวคือว่าเพิ่นเห็นความว่าแม่ครัวนี่มีความสามารถเอาตัวเลขแนวทางของเพิ่นออกได้ บ่ว่าสิเป็นผู้ใหม่บ่ว่าสิเป็นผู้เก่า เพิ่นก็พยายามโทรเข้าหาแม่ครัวแม่ครัวก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ ทุกท่านหรือว่าทุกสำนักที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ครัวก็จะออกให้ทุกๆอาจารย์นอกจากที่บ่หลงบ่ลืมเด้อพี่น้องเด้อถ้าหลงลืมกับแม่ครัวก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าบางครั้งอาจจะบ่เห็นทุก อาจารย์บางครั้งก็สิตกหล่นแน่บางครั้งก็เขียนผิดผิดถึกๆ FC เพิ่นก็แห่งหัวกวนแม่ครัวอยู่บ่เศร้าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังถ้าเบิ่งแต่แม่ครัวเพิ่นว่า คันบ่ผิด ก็เขียนหนังสือตัวใหญ่ ห้างเทียนเหลียกระดาษว่าซั่นบ่พอเพิ่นว่า <laughs> หาลังเทียอ่านถูกก็เขียนผิดเพิ่นก็ถ้าเบิ่งแม่ครัวคันบ่ได้เบิ่งแม่ครัวก็เป็นบ่เป็นตาอยู่ก็กินข้าวบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าซ้ำกันกับติดอัน ติดนิทานอันนิยายในวิทยุ <laughs> คณะเกตทิพย์อิหยังเพิ่นว่า <laughs> เอามันก็เป็นตาอยากหัวแล้วว่า <laughs> ขนาดอ่านถึงยังเขียนผิดขนาดเขียนผิดยังอ่านถูก โอ้ยข่อยก็เบิ่งแม่ครัวข่อยก็ตลกไปมีชีวิตชีวาไป เอ้ากะสิเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีผู้อยากผิดดอกมันหังผิดเนาะพี่ <laughs> เอ้าคันผิดอันใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะ ขออภัย <coughs> เอ้า คลิปนี้มาเบิ่งไผ เซียนลำพองแต่กี้มาเข้า ในคลิปเฮาอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นบ่สำบายเพิ่นหยุดไปพักหนึ่งพี่น้อง เพิ่นบ่สำบายเพิ่นเข้า โรงพยาบาลผ่าตัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเพิ่นกลับมาอีกแล้วเพิ่นว่าแม่ครัวถิ่มผมเลยเนาะซั่นโอ้ยขอโทษขออภัยลืม คิดพ้อเพิ่นอีหลีนั่นล่ะ เนาะพี่น้องเนาะขอโทษเด้อเซียนลำพองก็บ่แม่นว่าสิถิ่มแต่ว่าถ้าผู้ใดทักมาก็คือพ่อจำได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันเป็นจังใดบัวแม่ครัวก็สิได้ซื้อยามากินอยู่คือพี่น้อง FC เพิ่นว่านี่ล่ะ <laughs> เอาเซียนลูกแฝดจนว่าเนาะ เอาเลขไว้ให้แล้วก็บ่ลงให้จ้าข่อยเขียนไว้ใส่ดอกอัน เซียนลูกแฝดว่าซั่นดอกเที่ยวหัวกวนกันอยู่บ่เศร้า <laughs> เอาเป็นตลกเฮฮากันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอารอบนี้เฮามาเบิ่งเซียนลำพองคลิปต่อไป คลิปต่อไป คลิปต่อไปสิเป็นเปิดตัวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เปิดตัวใหม่ แม่เมืองพล เพิ่นโทรมาหาแม่ครัวหลายมื้อแล้วล่ะ บาดนี้ แม่ครัวโทรไปพัน เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นคือบ่ดัง เพิ่นพยายามโทรมาหาแม่ครัวแต่หลังเลขออกพุ้นเด้พี่น้อง เอาแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณแม่ คุณแม่เมืองพล แม่เมืองพล อันนี้เปิดตัวใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปเบิ่งแม่เมืองพล เฮามาเบิ่งเซียนลำพองวิ่งบน สายบนเด้อพี่น้องเด้อ สายบนเป็นบน สายล่างเป็นล่าง บ่ปะปนกัน นี่ละแม่ครัวมักมาหยัง มักที่ว่าคันตัวเลขบ่ปะปนกัน แยกบนแยกล่าง ถ้าจะได้เล่นลอตเตอรี่ก็คือเล่นเอารางวัลที่ 1 บนไปโลด ถ้าเล่นล่างก็ให้เล่นรางวัลเลขท้ายสองตัว แคนๆ โลด ก็ฟันไปคักๆ โลดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน มื้อนี้แม่ครัวอาจสิได้เดินทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่ครัวสิไปปัจฉิมลูกสาวจบ ไปรับขวัญลูกสาวเนาะ จบ เพิ่นว่า <laughs> เอาไปจ้างจบแน่ เพิ่นว่า <laughs> สิไปจ้างจบให้ลูกสาวจบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลูกสาวหล่าจบ เรียนจบแล้ว บางทีอาจจะไปเฮ็ดงานบ่คือจั่งใดก็ยังบ่ทันฮู้เนาะค่ะ แม่ครัวอาจจะบ่ได้อยู่ ออกคลิปแล้วอาจจะได้เดินทางเนาะค่ะพี่น้อง เอาก่อนสิไปปัจฉิมลูกสาว เฮาก็มาเบิ่งเซียนลำพองวิ่งบน สองตัวมาตัว ไปเบิ่งพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนลำพองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งบน ตะกี้นั่นเพิ่นลงคลิปเฮาอยู่ เพิ่นบ่สำบาย เพิ่นเข้าโรงพยาบาล เฮาก็ออกจากโรงพยาบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบน 8 กับ 5 จับคู่สามตัวเด้อพี่น้อง อันเงินเต็มกระเป๋าไวๆ เด้อนี่พี่น้องเด้อ อันสูตรนี่ของเซียนลำพองนี่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ ลมดัน 935 สองตัวฟันไปที่ 35 คู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับบน สำหรับบนของเซียนลำพอง ฟันไปคู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเน้นคักๆ เน้นตัวเดียวเลยเด้อนี่พี่น้องเนาะ เน้น เน้นคู่เดียว เอ้า เพิ่นจับมา อันนี้ล่างนะพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง อะ ตัวเลขเพิ่นหน่อยคู่มากพี่น้อง น่าสน น่าติดตาม นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สำหรับเซียนลำพอง น่าเล่นน่าติดตามมากเด้อพี่น้องเด้อ แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็ลงช่องแม่ครัว เลขเพิ่นก็เดินดีมาก เด่น เด่นตัวใดออกตัวนั้นของเซียนลำพองตั้งแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง มาแล้ว กลับมาแล้ว เพราะว่าลาวบ่สำบาย ลาวเข้าโรงพยาบาลเนาะค่ะพี่น้อง ลาวก็ออกมาแล้วล่ะ เอาให้หายไวๆเด้อเซียนลำพอง หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยไวๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง อันพี่น้องสิถามหาว่าอยู่ไสล่ะ ใบคลิปเก่าหลายเดือนแล้ว แต่ก่อนปีใหม่พุ้นพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาลงคลิปเฮา เพราะว่าเพิ่นบ่สำบายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอ เซียนลำพองวิ่งบน 8 กับ 5 จับคู่มี 835 735 935 เน้นๆ คู่เดียวคือ 35 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวิ่งล่าง 5 กับ 4 จับคู่มี 55 44 14 35 เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งซะก่อนก็ได้พี่น้อง แคปหน้าจอ มักกะจั่งค่อยจัด บ่มักกะถัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง แค่แนวทางให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ